สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะคุณผู้ชมคะ EP นี้นะคะยิ้มพาทุกท่านค่ะมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะมาชมบ้านทาวน์โฮมหลังสวยนะคะในโครงการทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้2ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่เดินทางสะดวกสบายเพราะสามารถที่จะเข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะไม่ว่าจะเป็นถนนบ้านเก่าถนนดอนหัวล่อหรือจะเป็นถนนนะคะมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีค่ะและสำหรับโครงการนี้ค่ะเขายังอยู่ใกล้กับแหล่งนิคมอุตสาหกรรมค่ะอย่างนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครอยู่ใกล้กับเทสโก้โลตัสอมตะนครโรงพยาบาลวิภารามอมตะนครค่ะลายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะสำหรับภายในโครงการค่ะก็ยังมีระบบดูแลความปลอดภัยให้กับลูกบ้านทางเจ้าหน้าที่รปภ.และกล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะภายในโครงการมีพื้นที่ส่วนกลางและสวนสาธารณะไว้ให้บริการลูกบ้านด้วยนะคะสำหรับในตัวบ้านนะคะจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามยิ้มไปดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะยิ้มก็อยู่ที่บ้านเลขที่ 399/422 ค่ะบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมชั้นเดียวค่ะมี2ห้องนอน1ห้องน้ำและ1ที่จอดรถนะคะขนาดพื้นที่28 ตารางวาค่ะเป็นบ้านหลังมุมและอยู่ใกล้กับทางเข้าออกของโครงการเข้าออกได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะและความพิเศษก็คือเขามีการต่อเติมนะคะพื้นที่รอบๆของตัวบ้านทั้งพื้นและหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะได้พื้นที่บริเวณรอบๆของตัวบ้านค่ะสามารถที่จะใช้เป็นมุมกิจกรรมภายในครอบครัวนะคะตั้งโต๊ะรับประทานอาหารหรือมุมพักผ่อนรวมถึงพื้นที่ซักล้างและก็ตากผ้าได้ด้วยค่ะเดินเข้ามานะคะจากประตูด้านหน้าของตัวบ้านค่ะจะเป็นบริเวณห้องโถงขนาดกว้างสามารถใช้เป็นมุมนะคะรับแขกหรือว่าเป็นห้องนั่งเล่นได้แบบสบายๆเลยค่ะด้านหนึ่งนะคะเพิ่มเป็นเฟอร์นิเจอร์กับโซฟาโต๊ะกลางค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะจะเพิ่มนะเป็นชั้นวางทีวีหรือชั้นโชว์ของก็ดีเช่นกันค่ะ เดินลึกเข้ามานะคะบริเวณด้านหลังค่ะจะเป็นพื้นที่ต่อเติมนะคะมีการนะคะ built-in พื้นที่ครัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทางเคาน์เตอร์ท็อปแล้วก็ซิงค์ล้างจานสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบในเรื่องของการทำอาหารค่ะก็สามารถเพิ่มเติมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแล้วก็ใช้เป็นพื้นที่ทำครัวไทยได้เลยค่ะ รวมถึงนะคะไม่ต้องกังวลในเรื่องของกลิ่นรบกวนค่ะ เพราะว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นพื้นที่โล่งและก็โปร่งนะคะ ด้านหลังยังสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างและก็ตากผ้าได้ด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะบริเวณนี้ก็จะมี1ห้องน้ำนะคะ พร้อมกับนะคะมีฝักบัวค่ะสามารถอาบน้ำได้และสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีทั้งหมด2ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีขนาดใหญ่พอๆกันเลยนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะสามารถที่จะวางเตียงขนาด 5-6 ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเพิ่มโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวีนะคะ ไว้ภายในห้องได้ บริเวณภายในห้องนะคะ ยังมีหน้าต่างกระจกค่ะ ที่จะช่วยเปิดรับลม ชมวิวบริเวณรอบๆของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ และห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนห้องที่2ค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยค่ะ สามารถที่จะวางเตียง 5-6 ฟุต และเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันค่ะ เพิ่มเติมตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งชั้นวางทีวีนะคะ หรือว่าจะทำเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ เกี่ยวกับโต๊ะทำงานหรืองานอดิเรกก็สามารถทำได้ค่ะ ห้องนอนมีหน้าต่างกระจกนะคะ เปิดไปยังบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ
การเดินทางมายังทาวน์โฮมทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้2 อมตะพานทอง เริ่มต้นเดินทางจากทางพิเศษบูรพาวิถี เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3466 ถนนบ้านเก่า ขับตรงมาประมาณ 59.6 กิโลเมตร ถึงซอยบ้านเก่า 12 ให้เลี้ยวซ้าย ขับตามทางมา 180 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านขวามือ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจบ้านสวยหลังนี้ค่ะหรืออยากจะมาชมสถานที่จริงสามารถติดต่อสอบถามนะคะได้ทั้ง2ช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะเรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะพร้อมให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะและนอกจากที่นี่แล้วค่ะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีสถานที่ในดวงใจก็สามารถที่จะพิมพ์มาบอกเราได้เลยค่ะและยิ้มจะพาคุณผู้ชมไปชมกันสำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ